เอาไปเบอร์นึง เอาลาไปเลย
ไป โอ้โอ้มา วีเปาเอ้ยมามาđấy ăn ilah ku kel ku tu น่ายายมาเตะเวียนเวียนกับแกอี
เนี่ยอันนี้เป็นรู
ดูใหญ่มาก นี่
จะอยู่แบบนี้เป็นขุยแบบนี้นะครับ บางรูจะมีถึงห้าสิบตัวนะครับ ก็แล้วแต่ ครับมาขุดวันนี้
รู้สึกว่าโอ้โห ดีใจมากเลยไม่เคยไม่ได้มาขุดครั้งแรกในชีวิตเนี่ยครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลย
เขาเรียกแมงอะไรครับนี่
แมงกินูน
แมงกินูน
บ้านเราเขาเรียกกันตรม
กันตรมๆนะครับ
ๆ
โตอะไรจะเซียน โตยางจะใส่แยงให้เซียนนี่อะไรก็อากแตะใส่หนอก วันน่ะก็ก็เซียนบืนได้
เซียนบืนนั่น
เออ ไอ้กี่โต
ไอ้พวกมึงมึงมึงให้กาพาย
พรางไม่ใช่ดังเกลี้ยกันกอบไอ้หาคานตัวคานแน่ จ้ามึงมา
แรงโคตร ไปเพื่อให้ไปเจอน้องลุย ไป มือโดงหาสิ มือประมาณนี้จะเกิด จะเกิด นี่ล็อกจะโดน
เดี๋ยวเราไปเกาะไอ้เจ้าแล้ว
นะ
ไปเกาะเลย
โอ้ย แต่เสียพอพอ
ก็ตะเรล แมลงกับลองกับ เอ๊ะ วิ่งนี่ ในวันจ้ากันนะไกเออ มองหมดบิดเออ
Lah pe kapuk bosan ne mana bunjel.
นี่ไงเธอนี่
Nah, nah, kap jong. Ini dulu.
เมื่อกี้เจออกมาจาก
Nah, tu lah makan cok kan cok tan dia momong.
โดยแมลงตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกินใบเป็นใบคูณนะครับ ดอกคูณดอกลำดวน นะฮะเราจะสังเกตดูว่าถ้ามันมีรอยกินแบบนี้นะครับ ตัวแมลงก็จะอยู่ที่พื้นนะครับ
เออกับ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 โคคือ
เราก็ไม่นั่งเนี่ย
โคคืออะไรให้กับกับ
แม่นถ้าเซียนนำก่อนมองเซียน คือไปดะ nó tay của nó nó xiên đó nó cái
แค่ โรจีอุคระอุคระ
cái con ai chi.